เดี๋ยว พี่ผิง
เรามาอยู่ที่สถานตากอากาศบางปู
ใช่
ขอโทษที่พูดจาไม่เหมาะสมตื้อ
ลมอย่างเย็น นั่งแบบ นั่งชิลได้เลยอะจริง
นี่เป็นคอนเทนต์นะ เป็นรูปหัวใจ
น้องตัวนี้กำลังให้
ๆลมหัวใจ
mini heart เราอยู่
ถ่ายรูปเป็นความรัก
คิมิโนโตเนโกเนนะ
เป็นจุดถ่ายวิวของบางปูนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่โรงเรียน เทศบาล1ใช่ปะ
ได้
ใช่โรงเรียนเทศบาล1วันนี้มาแนะแนวเหมือนเดิมนะครับ
ครับน้องๆก็มาแล้ว
เดี๋ยว น้องๆมาแล้วครับ
ไปกันที่ไหนคะ
วันนี้ก็น่าจะเป็น
วันที่เงียบสงบมากครับ
ใช่ครับเป็นวันที่เงียบสงบมาก
ทำใจให้ร่มครับ
ใช่ ร้อนเหลือเกิน เดี๋ยวขอตัวไปแนะแนวก่อนนะครับทุกคน
เนี่ยเขาติดต่อมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไป นะคะ ทีนี้นะคะ
เดี๋ยว
ปีใหม่ที่ผ่านมาเราอยู่กี่วัน
ตอนนี้เรามาอยู่บางปูนะทุกคน อยู่ตรงนู้นกันหมดเลย พี่ผิง
เรามาอยู่ที่สถานตากอากาศบางปู
ใช่
ขอโทษที่พูดจาไม่เหมาะสมตื้อ
ครับโอ้โห นี่เลยน้ำขึ้น
เฮ้ยมันมีปลาตีนด้วย
ขนาดนี้เลยอ๋อเหรอ เอ้ยแต่ว่าอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอมันอยู่ตรงนู้นปลาอยู่ตรงนู้น
เราต้องเซ็นเซอร์คำว่าปลาตีนเป็นปลาเท้า
อ๋อเป็นปลาเท้านะครับ ปลาพุดปลาพุด วิวดีนะ วิวดีมาก คือแบบ เย็น <laughs> จริงๆแต่มันเย็นนะครับ ลมอย่างเย็น <laughs> นั่งแบบ นั่งชิลได้เลยอะจริงๆ อยู่ตรงนี้มันรู้สึกว่าเย็นดี ถ้ามาคนเดียวน่าจะสนุกนะ ถือว่าวันนี้เป็นวันบูธวันสุดท้ายนะ ลืมบอกนะผมวันนี้เป็นบูธวันสุดท้าย นี่ สนุกมากครับ
ไม่มา
ไอ้หนู
ท่าอากาศสุวรรณภูมิ
คอมอนมาสิลูกเอ้ย
มันไปนู่นแล้ว มันโดนเราหลอก
โอ้ยไม่โดนนกนะ
มันโดนเราหลอก
ไม่ต้องนกนกไปนก
สวัสดีครับ อยู่กับพวกผมช่วงสาระการเรียนรู้
สาระเร็ว
จะพามาดูนะครับนกนางนวล
แก๊สแค่ค่ะ
ฮะ แกบขาวๆนะครับ เป็นป่าปนอยู่เป็นฝูงกับนางนวลธรรมดานะครับ ก็อย่างเงี้ยครับบางทีเราจะแยกไม่ออกนะครับ
ขนาดประมาณครับ ขนาด 24ถึง28 เซนนะครับ
ครับผม นกพวกนี้บินได้คล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ โฉบ ส่วนใหญ่มันจะหาอาหารในนี้นะครับโฉบเป็นปลาตัวเล็กๆ
จบเป็นปลาตัวเล็ก
ส่วนใหญ่ก็โดนพวกผมหลอกนะครับ
นี่เป็นคอนเทนต์นะ เป็นรูปหัวใจ
นกตัวนี้กำลังให้
รูปหัวใจ
ถ่ายรูปเป็นความรัก
โนโตเนโก
เป็นจุดถ่ายวิวของบางปูนะคะ
ตอนนี้ก็กลับมาถึงวิทยาลัยแล้วครับทุกคน จะบอกว่า เหงื่อออกทุกวันเลยตอนพี่คลิป นะเพราะว่าเล่นกีฬาครับเล่นบาสนะครับทุกคนครับวันนี้เป็นวัน สุดท้ายนะของบูธนะครับ เป็นแนะแนวเป็นบูธนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายก็ หลังจากนี้อาจจะมีอีกนะครับผมก็อาจจะเป็นช่วง เดือนพฤศจิกาธันวาเลยนะครับ ก็อีกนานนะครับ ก็รอติดตามชมครับ วันนี้ก็สนุกมากครับ เป็นแนะแนวบูธสุดท้ายที่สนุกแต่ก็ร้อนนะ ที่มีภาพบรรยากาศให้ดูก็คือเขาก็มีการแสดงของแต่ละห้องนะ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้พรุ่งนี้จะได้ไปไหม แต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ